นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พาเข้าสวนมะม่วงของเราเอง อันนี้เป็นน้ำน้ำมะม่วงน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะนะมีเบอร์สี่น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ก็มีนะคะ โอ้สำหรับลูกที่ไม่ได้ห่อก็จะยังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะโอ้ใครที่อยากกินมะม่วงนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ เป็นกล่องกล่องละห้ากิโลค่ะ นี่ส่งทั่วไทยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นพุ่มเป็นพวง เราไม่ได้แกะให้ดูนะเพิ่งห่อไปนะคะนะคะ เป็น พุ่มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อู้นะคะ อันนี้คือสวนของเราเองนะนะคะ ส่งห้างก็ส่งนะคะ ก็น้องสาวเป็นคนดูแลนะคะ ก็ ปีนี้ให้น้องสาวไปก่อนเนาะของตัวเองมีอยู่ห้าไร่นะคะ ก็อยากจะทำปีหน้าเหมือนกันไปดูราคาแล้วก็นะ ถ้าคนไทยอุดหนุนด้วยกันเองก็ไปรอดค่ะ นี่ค่ะอู้ดกเลยค่ะเพื่อนๆดกค่ะ นะคะ โอ้ตัวนู้นยิ่งดกเลยค่ะ ไปดูค่ะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว้าวนะคะ นี่เลย อืม ดกมากเลย นี่นี่นะคะ นี้เหลืออีกประมาณสองวันนะสองวันก็จะเริ่มห่อรอให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ นะคะ ยังเล็กอยู่นะ นี่ โอ้ยเป็นพวงเลยค่ะโอ้ย โอ้ยมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ส่วนพันธุ์นี้นะพันธุ์นี้ก็โอ้โหลูกนี่ลูกละโลนะอ่าพันธุ์อะไรไม่ย่าไม่ย่าไม่รู้ นี่ดูดอกของเขาก้านดอกของเขาอย่างยาวค่ะ ประมาณศอกหนึ่งอะค่ะเพื่อนศอกนี่เลยศอกนะเพื่อนๆนะถ้าใครแบบแขนหนึ่งเลยค่ะ นะ นี่แขนหนึ่งเลยค่ะ โคตรยาวเลยนะคะ ดอกของเขานะ แล้วผลของเขาผลหนึ่งเพื่อนอันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะคะเนี่ยเต็มถุงค่ะ นะยังไม่โตเต็มที่ลูกละโลปะนะลูกละกิโลใครอยากทานเรามีส่งนะคะ ส่งไปรษณีย์นะคะถอก็สอบถามกันได้นะคะนะคะ นะ โหยอันนี้ก็โอ้โห ก็เรียกว่ามะม่วงกระเทยนะคะเพื่อนๆนี่ ส่วนมากที่เขาจะไปจิ้มพริกเกลือนะคะพริกเกลือแล้วก็ไปดองเนาะ รุ่นนี้เนาะ เล็กๆอ่ะรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อันนั้นยังเล็กเกินไป ก็กระเทยค่อนข้างเยอะนะ เรียกมะม่วงกระเทยเนาะมะม่วงที่มันเอ่อ ที่มันไม่เต็มเต็มร้อยนะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหลายๆต้นนะคะ นู่นห่อเป็นพวงเลยค่ะ เราห่อต้องห่ออีกหลายรุ่นนะคะ เนี่ยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นที่ฝั่งของแม่นะคะ ที่ของฝั่งแม่ตุ๊กอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะนะคะ ก็ปีหน้าก็อยากจะทำเองนะ ปีนี้ให้น้องทำไปก่อน ก็คือให้น้องนำร่องแล้วก็จะใช้ สารที่ควบคุม เหมือนน้องแล้วกันค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ จะได้ไม่มีสารตกค้างเนาะ โอ้ดูยอดสิโอ้ยยอด มะม่วงนะคะอันนี้แม่เพิ่งให้น้ำมะม่วงไปนะคะ นะคะถ้าเราจะเอาผลของเขาช่วงหน้าแล้งอย่างนี้เราต้องมีการให้น้ำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดินมันแห้งมันจะได้ความชื้นจากดินขึ้นมาแล้วดอกของเราเห็นไหมคะ อ่าดินก็ยังจะชุ่มอยู่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะคะนี่ มะม่วงก็เริ่มที่จะติดเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่อายกขึ้นมาให้เป็นพวงๆเลยนะ ติดที่ปลายนี่ค่ะเดี๋ยวจะมาดูว่าเขาจะสมบูรณ์ไหมนะ นะค่อนข้างที่จะยังเหลืออีกหลายรุ่นนะมันจะไหลออกมาเลยค่ะ นะคะ นี่ แล้วมาดูที่ฝั่งของแม่ตุ๊กบ้างอ่ะที่ฝั่งของแม่ตุ๊กก็จะอยู่ ในฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งนี้เลยค่ะเริ่มจากตรงนี้ไป เริ่มจากฝั่งตรงนี้นี่ นะคันแดนตรงนี้ นะ นี่ คันแดงตรงที่มีเศษข้าวนี่แหละค่ะอันนี้คือที่ของแม่ตุ๊กไปหน้าฟางข้าวนี่ ก็คือยาวไปตรงนู้นตั้งแต่ถนน ติดถนนมานะคะเพื่อนๆติดถนนมากอกล้วยไม่ใช่สิตรงกอกล้วยนี่ฝั่งนี้ ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งกันนี้เป็นที่ของแม่ตุ๊ก นะที่ของแม่ตุ๊กก็อยู่กับฝั่งนี้ นี่ค่ะ นะคะ มันจะนับมาตั้งแต่ตรงนู้นหกแถวนะคะหกแถวนับมา แล้วก็ยาวไปเลยค่ะที่นะคะ ที่ตรงนี้ก็จะ ต่ำหน่อยนะคะเป็นที่น้ำนะคะทำนาค่ะก็จะยก ยกขึ้นมานะยกโคกขึ้นมานะเดี๋ยวไปดูไปดูข้างเหนือเหนือของแม่ตุ๊กบ้างนะคะ ว่า เขาจะเป็นยังไงนะ อืม เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่ามีมะม่วงอะไรบ้างอันนี้เป็นโชคนะมะม่วงโชค มะม่วงโชคแม่เขาก็ห่อนะคะ อันนี้น้ำดอกไม้น่าจะเป็นเบอร์สี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะเพื่อนๆมันจะผิวออกค่อนข้างนวลเขียวนะคะถ้าเป็นสีทองมันก็จะเหลืองสวยงามค่ะ นะคะเดี๋ยวไปดูมะม่วงอีกประเภทหนึ่งก็คือฟ้ารั่นเดี๋ยวพาไปดูฟ้ารั่นค่ะ นะคะ พาไปดูฟ้ารั่นกันเลยว่า เป็นยังไงบ้างนะ นี่แหละค่ะที่แม่ตุ๊กตรงแม่ตุ๊กเดินนี่แหละ นะคะ ซื้อไว้ห้าไร่ นะคะ นี่ ก็จะขายออกนะคะเพราะแม่ตุ๊กไม่เก่งเกี่ยวกับการทำมะม่วงนะคะเพราะการใช้มะม่วงแล้วก็การทำมันต้องใช้สารเคมีค่อนข้างมากแล้วก็ควบคุมด้วยนะคะ นะคะแม่ตุ๊กก็ดูแลไม่เก่ง นะคะ พรุ่งนี้น้องสาวก็จะฉีด ฉีดป้องกันแมลงแล้วก็เชื้อรา เชื้อราไม่ค่อยมีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ นี่อุ้ยกำลังเป็นดอกก็มีเลยค่ะ นะอันนี้เป็นน้ำดอกไม้ น่าจะเป็นเบอร์สี่ก็สดมากนะแบบนี้ นะคะ ไปดูฟ้ารั่นกันเลยเพื่อนๆค่ะ ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาเดิน มาเดินในสวนมะม่วงอันนี้ก็ห่อไปบ้างแล้วนะคะ เบอร์สี่มะม่วงเบอร์สี่ไม่ค่อยดกนะคะฝั่งนี้ นะ ซึ่งเวลาเราไปซื้อต้นพันธุ์เพื่อนๆแม่ตุ๊กจะบอกว่า คุณไปซื้อแล้วเขาโกหกนะคะว่าเป็นน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สีทองอย่างนี้พอซื้อมาปลูก พี่น้องเอ้ย นะคะหุยเพื่อนๆฟ้ารั่น ฟ้ารั่นแก่แล้วนะ ไปทานได้เลยค่ะ เด็ดนะ นี่ ไปกันต่อเลยค่ะ อุ้ยด้านบน อุ้ยเอาไปด้วยค่ะ นี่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  อืม โอ้ โหพาเดินก่อนนะคะเพื่อนๆอู้นะคะ นี่เลยนะคะ ฟ้ารั่นฟ้ารั่น รั่นอย่างแดงอย่าง อย่างดังเลยเวลาเขาลั่นนะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังการทำวิดีโอยาวในครั้งนี้นะคะนี่ก็คือมะม่วงฟ้ารั่นนะคะเขตนี้เป็นมะม่วงฟ้ารั่นประมาณสองแถวนะคะ นะคะ ด้านบนสุดนู้นไปถึงด้านบนสุดเลยค่ะ นะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแม่ตุ๊กพาทัวร์สวนมะม่วงของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ สั่งได้นะสนใจเปล่า